วันนี้มีเปลี่ยนยางนอกรถไถอีส้มสองเส้นนะคะ ทำยังไงดีล่ะ ช่างผู้ชายไม่ว่างซะด้วย กำลังโมเหล็กงัดยางให้กับลูกค้าอยู่เลย ช่างผู้หญิงอย่างเราก็นิ่งดูดายไม่ได้นะคะ เพราะงานนี้ลูกค้าก็รีบเหมือนกันค่ะ ก็จัดไปเลยสิคะสองเส้นชิวๆยางนอกรถอีส้มเนี่ยมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนของฟอร์ดเลย อันนั้นน่ะไม่ไหวค่ะ แข็งมาก ผู้หญิงอย่างเราขอบายนะคะ การที่งานจะสำเร็จได้เนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องมีเครื่องทุ่นแรงที่ดี เพราะการมีเครื่องทุ่นแรงที่ดี มีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็คือกำลังวังชาของเรานี่แหละค่ะ ช่วงนี้งานเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฝนเริ่มตกแล้ว แม่อยากให้เห็นอีกฝั่งหนึ่งจังเลย วางเต็มไปด้วยเครื่องพ่นปุ๋ยเครื่องพ่นยาเลยนะคะ ก็เข้าใจค่ะ ช่วงเวลานี้ผลิตผลทางการเกษตรเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะต้องรีบปลูกรีบหว่านให้ทันกับฝน ก็เข้าใจค่ะ แต่ลูกค้ารอหน่อยนะคะ ช่างก็รีบเหมือนกันค่ะ